ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟฉาย Fenix TK30 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายรุ่นเก่านะครับ เป็นรุ่นยุคแรกๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าทำสวิตช์ท้ายเสียมานะครับ ก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะ พอดีลูกค้าจะสั่งโมด้วยนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่มีปัญญาถอดไม่ออกนะครับ เพราะว่า ถ้าถอดแล้วตัวไฟฉายเป็นรอยเยอะแน่นอนนะครับ พยายามแล้วนะครับ ก็ได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ออกเลย นะ ก็ ทำให้มันสว่างทำให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ สวิตช์ท้ายเป็นเพียงตัวสะพานไฟเหมือนกับเบรกเกอร์ เป็นสวิตช์ไฟทั่วๆไปนะครับ เวลาปรับแสงก็ปรับหมุนที่คอเอา นะ เลือกโหมดนะครับ เลือกโหมดที่คอหมุนเข้าหมุนออกหมุนเร็วๆ หมุนยังไงไม่แน่ใจ <laughs> แต่ก็คือมันสลับโหมดที่คอโดยวิธีการหมุนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวไฟฉายกลับมาทำงานได้นะปกตินะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนโหมดยังไงนะ แต่ ที่ลูกค้าบอกว่าอยากโมนะครับก็พยายามทำให้แล้วนะครับแต่ว่ามันถอดไม่ออกจริงๆนะ ถอดจนท้อแล้วครับถ้าจะถอดแรงกว่านี้ก็ กลัวไฟฉายจะช้ำเยอะก็คือ ตัวเวลาเราถอดเนี่ยเราต้องใช้ตัว เขาเรียกอะไรประแจคอม้านะครับจับแรงมาก ก็กลัวเกลียวที่ไฟฉายขาด หรือถ้าเกลียวไม่ขาดตัว body ก็เป็นรอยนะครับ body มันจะเป็นรอยเยอะมากๆนะครับก็เลย ไม่เอาดีกว่านะ แค่นี้ก็ความแรงก็สว่างเพียงพอแล้วแหละนะครับ ถ้าเราใช้ถ่านดีๆใช้แบตเตอรี่ใหม่นะครับค่าความสว่างมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ ค่าความสว่างมันก็เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่เก่า ค่าความสว่างก็ลดลงนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับอยู่ได้เพียง 1-2 ปีเท่านั้นนะครับแบตเตอรี่ที่เป็นถ่านขนาด 18650 นะครับ อายุการใช้งานของมัน 1-2 ปีเท่านั้นนะครับก็ถ้าหลังจากนี้ไปก็คือเสื่อมสภาพเร็วนะครับ พอมันเสื่อมสภาพแล้วก็จะจ่ายกระแสลดลง ค่าความสว่างของตัวไฟฉายก็ลดลงเช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ อยากติดต่ออยากซ่อมไฟฉายโทรมาที่เบอร์ 091-4232399 นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ก็ เวลาติดต่อเข้ามาก็เป็นช่วงเวลาขอเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ หลังจากนี้ผมจะไม่รับโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลานอนแล้วแหละ นะครับ ก็หรือจะติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมชื่อ Pathomrat Srichawan นะครับ Facebook หลักผมเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็หรือจะติดต่อผ่านเพจก็ได้นะครับ มีเพจชื่อเพจว่ารับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หรือฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ